อ้าว พี่แป๊ะ พี่แอน
อ้าวปุยฝ้ายกลับมาแล้วเหรอ
แล้วคนนี้เขาคือใครอ่ะ
อ๋อ คนนี้เขาเป็นแฟนหนูเองค่ะ เขาชื่อพี่เคนค่ะ
เออสวัสดี
ปุยฝ้ายน้องนานๆจะกลับมาที เดี๋ยวพวกพี่ทำของอร่อยให้กินกันนะ
ได้ค่ะ
ไปกลับบ้านกัน
นี่ กับข้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ ผมหิวแล้วอ่ะ
พี่สาวฉันกำลังทำอยู่ คุณรอก่อนนะ น่าจะใกล้เสร็จแล้วอะ
มีอะไรให้ผมกินรองท้องก่อนไหม ผมหิวไม่ไหวแล้ว
มีส้มอะคุณกินรองท้องไปก่อนได้ไหม
นี่คุณไม่คิดจะปอกเปลือกให้ผมเลยเหรอ คุณจะให้ผมกินทั้งเปลือกหรือไง บอกพวกพี่ของเธอรีบทำกับข้าวหน่อยสิ ผมหิวจนทนไม่ไหวแล้ว
งั้นคุณรออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยพี่เขาทำกับข้าว กับข้าวจะได้เสร็จเร็วๆอะ พี่แป๊ะพี่แอน เดี๋ยวหนูช่วยทำกับข้าวนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพวกพี่ทำกันเองก็ได้
ปุยฝ้ายแล้วแฟนน้องอ่ะมันทำนิสัยแบบนี้ใส่น้อง น้องทนมันได้ยังไงเนี่ย
ปกติแฟนหนูเขานิสัยดีนะคะ แต่ช่วงนี้เขาติดเกมไปหน่อยค่ะ
เคนดื่มน้ำก่อนสิ นี่เคนกับปุยฝ้ายก็คบกันมาปีกว่าแล้ว มีแผนจะแต่งงานกันหรือยัง
อะไรนะ แต่งงานงั้นเหรอ นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว แค่คบเป็นแฟนกันมันก็ดีอยู่แล้วนี่ ไม่เห็นจำเป็นต้องแต่งงานเลย
พี่แป๊ะคะ เคนเขาน่าจะหมายถึงพวกเราสองคนอายุยังน้อยอะค่ะ ยังไม่ต้องรีบแต่งงานก็ได้ค่ะ
ใช่ คนสองคนอยู่ด้วยกัน ก็ต้องปรับนิสัยและปรับทัศนคติกันก่อน จู่ๆจะไม่ให้แต่งงานได้ยังไง
แล้วคุณคิดว่าปุยฝ้ายนิสัยเป็นยังไง
ก็งั้นๆแหละ
ที่ปุยฝ้ายเขาทำดีด้วย ไม่ใช่ว่าเขาจะรังแกง่ายๆแบบนี้นะ คบกันเป็นแฟน แล้วไม่คิดว่าจะแต่งงานด้วยงั้นเหรอ เห็นเขาเป็นของเล่นหรือไง ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ และอย่ามาติดต่อกับปุยฝ้ายอีกล่ะ
นี่คุณหมายความว่าไง
ลุกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปพ้นพ้นถ้ามายุ่งกับน้องสาวฉันอีกอะเจอดีแน่
ไป
พี่แอน พี่แป๊ะ ก้า พวกพี่สาวของฉันนิสัยไม่ค่อยดีอ่ะ เขาขี้โมโหอ่ะ ถ้าคุณเจอคุณก็ทำตัวดีๆล่ะ
โถปุยฝ้าย ปกติผมเป็นคนยังไงคุณก็รู้อยู่ คุณไว้ใจผมได้เลยนะ พี่สาวคุณไม่ว่าอะไรหรอก ทำไม พี่สาวคุณจะตอบผมงั้นเหรอ
<laughs> บ้า ไม่ขนาดนั้นหรอก พี่แป๊ะ
สวัสดีครับ
พี่แป๊ะ พี่แป๊ะ
ฮะ
คนนี้แฟนหนูค่ะ เขาชื่อก้า
อ๋อ เชิญเข้ามานั่งในบ้านก่อนค่ะ
ปุยฝ้ายก้าดื่มน้ำก่อนนะ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นของฝากที่ผมฝากให้พวกพี่สองคนนะครับ นี่ครับ
พี่แป๊ะพี่แอน ฉันหิวข้าวอ่ะ ฉันอยากกินกับข้าวฝีมือพี่ๆอ่ะ ทำให้ฉันกินหน่อยนะ
นี่น้องกลับมาบ้านทั้งที ทำไมถึงไม่บอกพี่สักคำล่ะ พี่จะได้เตรียมของไว้ งั้นรอพี่แป๊บนะ เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวให้
ไม่เป็นไรนะครับพี่แป๊ะ เดี๋ยวผมทำเองครับ นี่พี่กับปุยฝ้ายก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนี่ พี่นั่งคุยกันได้เลยนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมทำเองครับ
ให้น้องทำกับข้าวมันจะดีเหรอ
พี่ไว้ใจผมได้เลยนะครับ ฝีมือทำอาหารผมไม่ธรรมดาเลยนะครับ ปุยฝ้ายชอบทานอะไรผมรู้หมดเลยครับ เมนูโปรดของปุยฝ้ายผมไม่พลาดแน่นอนครับ
คุณให้ฉันไปช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณนั่งรอทานก็พอแล้วครับ ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวผมเอาไปล้างเองครับ พี่แป๊ะครับ คือผมมีเรื่องอยากปรึกษาพี่แป๊ะครับ
มีอะไรเหรอ
พี่แป๊ะครับ ผมรู้ว่าพี่กับพี่แอนเป็นห่วงปุ้ยฝ้าย แต่ผมรักปุ้ยฝ้ายจริงๆนะครับ ผมจะดูแลปุ้ยฝ้ายเป็นอย่างดี ผมอยากจะขอปุ้ยฝ้ายแต่งงาน พี่อนุญาตไหมครับ ผมกับปุ้ยฝ้ายก็คบกันมาได้ปีกว่าๆแล้ว เราสองคนปรับตัวเข้าหากันได้ทุกอย่างเลย ถ้าพี่แป๊ะกับพี่แอนมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ผมอยากให้พี่สองคนนัดเจอกับแม่ผมครับ จะได้ปรึกษาเรื่องงานแต่งผมกับปุ้ยฝ้ายครับ
ก้า น้องต้องคิดดีๆนะ น้องมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าจะแต่งงานกับปุยฝ้ายจริงๆ
ผมมั่นใจครับ ผมจะดูแลปุ้ยฝ้ายไปทั้งชีวิตเลยครับ
ได้ ส่วนสถานที่แต่งงานน้องกับปุยฝ้ายก็ไปดูกันได้เลยนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมจะไปโทรหาพ่อแม่เลยนะครับ
พี่แป๊ะ พี่คิดว่าก้าเขาเป็นคนยังไงอะ
ตอนที่เขาเข้ามาหน้าประตู ก็มาพร้อมกับของฝากเต็มไปหมดเลย ตอนทำกับข้าวก็อาสาจะทำเอง กินข้าวเสร็จก็ขอล้างจานเองอีก พี่สัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนที่ขยันและใส่ใจน้องมากๆ เขาดูรักน้องมากนะ และที่สำคัญเขาจริงใจที่อยากจะแต่งงานกับน้อง อยากให้เราสองครอบครัวได้มารู้จักกัน มันแสดงให้เห็นว่าเขาให้เกียรติพี่และให้เกียรติน้องมากๆ เขาเหมาะสมแล้วแหละ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของน้อง
ครับแม่ครับ พี่แป๊ะ พี่แอน แม่ถามว่าอาทิตย์นี้พี่ๆว่างกันไหมครับ
ว่างสิ น้องเข้ามานั่งก่อน
ได้ครับ
ก้า พี่มีน้องสาวอยู่แค่คนเดียว พ่อแม่เราก็จากกันไปตั้งแต่ตอนเด็กๆ พี่กับพี่แป๊ะแล้วก็ปุยฝ้ายคอยอยู่เคียงข้างกันและดูแลกันมาตลอด ตอนเขายังอยู่บ้านเรา พี่กับพี่แป๊ะคอยเอาใจใส่และตามใจเขามาตลอด ถ้าในอนาคตปุยฝ้ายเขาทำอะไรผิด น้องก้าก็อย่าโมโหใส่เขานะ มีอะไรพี่ขอให้พวกน้องสองคนคุยกันดีๆ แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน และถ้าพวกน้องสองคนมีปัญหาอะไรมาปรึกษาพี่กับพี่แป๊ะได้นะ
พี่แอน พี่ไว้ใจได้เลยนะครับ ผมจะดูแลปุ้ยฝ้ายให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ
ปุยฝ้าย ตอนนี้น้องก็โตเป็นสาวแล้ว น้องต้องดูแลตัวเองดีๆนะ และก็ต้องทำตัวดีๆกับก้าเขาด้วยล่ะ ใครจริงใจไม่จริงใจพี่ดูออก อีกอย่างความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว นานไปมันก็เหนื่อยและท้อ น้องต้องทำตัวดีๆนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
พี่แป๊ะ พี่แอน พี่ไว้ใจได้เลยนะครับ ผมจะดูแลให้ดีที่สุดเลยครับ
ก้า พี่หวังว่าน้องจะไม่ทำตัวให้พวกพี่ผิดหวังนะ
ได้ครับ